สวัสดีครับทุกคนผมวาวาป่าสักนะครับจากเพจสวนชวนชมวาวาป่าสักวันนี้เราไม่ได้มาดูชวนชมนะครับวันนี้เรามาดูของดีของเด็ดของเมืองสุพรรณกัน สวนนี้เป็นสวนที่ทำโชคเก้าชั้นด้วยทำชวนชมด้วยเพื่อส่งออกนะครับแต่ว่าตอนนี้เราสนใจโชคเก้าชั้นมากๆเลยเพราะว่าโชคเก้าชั้นน่ะ เรามาได้คุยกับ พี่เจ้าของสวนแล้วเนี่ยผมปรากฏว่ามันมีความหลากหลายในการ ดูความสวยงามนะครับมีสีมี รูปลักษณ์มีแพทเทิร์นที่แบบ มันหาที่เปรียบไม่ได้ซึ่งมันสนุกมากในการเล่นตัวนี้นะครับก็เลยพามาดูนี่ฮะด้านหลัง นู่นนะเพื่อนเพื่อนดูไปด้านหลังนู่นเลยเห็นไหมครับสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับ เนี่ยคือโชคเก้าชั้นนะครับ มีความด่างนะครับมีความด่างแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในแล้วก็พาไปดูเจ้าของสวนกันนะครับสวนเนี้ยชื่อสวนว่าช่อลดา สุพรรณบุรีไปชมกันเลยครับ อันนี้คือโซนโชคเก้าชั้นนะครับทุกคนเดี๋ยวผมพาไปดูเจ้าของสวนนะครับ อันนี้ มีแต่ด่างๆที่สวยทั้งนั้นเลยครับโชคเก้าชั้นโอ้ยเดี๋ยวนะขออนุญาตนะครับ โอเคมีแต่ที่สวยครับ อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราไปขอความรู้กับพี่เขาด้วยนะครับแล้วก็มีดำๆเต็มไปหมดเลยโอ้ยไม้ดำ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่อุ้ย
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอันนี้พี่อุ้ยนะครับเป็นลูกของแม่ช่อ
ค่ะ จ้ะ
อ่าฮะ ดูเดี๋ยวพี่อุ้ยพาไปดูโซนไหนก่อนดีครับพี่
ไปโซนแม่พันธุ์ก่อนก็ได้ค่ะ
แม่พันธุ์ได้ครับ
จ้ะ
เดินเลยครับ นำไปเลย โห จริงๆเยอะมากนะครับทุกคน เยอะมากๆเลยตอนนี้เวลาประมาณเที่ยงนะครับแสงอาจจะแบบวูบวับบ้างนะครับ
แสงแดดแรง
ใช่ใช่มันแรงมากเลยพี่อุ้ยโซนนี้เนี่ยเอาประวัติความเป็นมาของสวนก่อนครับพี่
นี่ค่ะ เอาประวัติความเป็นมาส่วนที่สวนทำชวนชมมาก่อนนะคะพอดีมีฟิลิปปินส์
ใช่ อ่าฮะ
จ้ะเขาก็มาให้หาต้นนี้ตอนแรกอะค่ะก็หาให้เขา
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วคราวนี้ก็ตกหลุมเหมือนกันตกหลุมรัก
ตกหลุม <laughs> ประมาณกี่ปีนะครับพี่
ชอบ สองสองปีแล้วค่ะ
2 ปี
ใช่ค่ะ
เริ่มจากการที่เก็บแม่พันธุ์เหรอครับ
ใช่เก็บขายก่อนเลยค่ะเก็บขายแล้วก็เห็นความสวยแล้วก็เก็บแม่พันธุ์เอาไว้เก็บเอาไว้สะสมสะสมแล้วก็
ขายก่อน สะสมไว้
มาเป็นวันนี้อะค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวดูแม่พันธุ์ก่อนนะฮะทุกคน
ตอนนั้นยังไม่ใหญ่ขนาดนี้แม่พันธุ์ก็ยังจะไซส์ย่อมกว่านี้หน่อยหนึ่งจ้ะ
อืมโหแต่แม่พันธุ์ไซส์ใหญ่มากอยู่ในกระถางอะไรครับ
กระถาง25 นิ้วค่ะ
25 นิ้วโอ้โหดู
อย่างต้นเนี้ยก็สวยเป็นไม้
โอ้
ฟอร์มคอมแพค
ฟอร์ม compact นะครับ
จ้ะ
อืม ด่างด้วย
ใช่ค่ะติดด่างชมพูนิดหนึ่ง
แม่พันธุ์ทั้งหมดกี่ต้นครับเนี่ย
น่าจะเป็นร้อยนะคะตรงเนี้ยโซนทั้งหมด
เฉพาะโซนนี้โซนเดียวเนาะ
ใช่ทั้งหมดตรงเนี้ยค่ะแปลงเนี้ยจ้ะ
โอ้เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมจะแพนกล้องให้เพื่อนๆดูนะครับ โอ้มันเยอะมากครับ นู่นๆแล้วก็ลายจัดๆทั้งนั้นเลยฮะสีสวยๆเต็มไปหมดเลยโอ้นะครับเป็นโซนเลย โอ้เยอะจริงๆครับ พี่อุ้ยให้ความรู้เพื่อนๆเกี่ยวกับเรื่องคนที่สนใจกับโชคเก้าชั้นนะครับพี่สแลนที่พี่ใช้อะสแลนกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
ตอนนั้น60%ค่ะแต่ถ้าเกิดมันจะล่มไปมันก็จะไม่ออกสีเท่าไหร่
60%
ค่ะ
อ๋ออันนี้ก็คือทอสาม
จะอยู่ประมาณ 60%
ทอสองเข็มคือลายปกตินะครับ
จ้ะ
ลายปกติความสูงของเสาประมาณ
3 เมตรค่ะ
3 เมตรอ๋อ อันนี้พี่เขาก็วิธีการเรียงแม่พันธุ์เขาก็เอาเนี่ยครับง่ายๆครับทุกคน
บล็อก เรียง
อิฐบล็อกเรียงนะครับ
จ้ะ
แค่นี้เอง แล้ววิธีการรดน้ำล่ะครับพี่รดยังไง
รดน้ำก็เช้าวันละหนค่ะ
แค่เช้าเอง
ใช่ค่ะ แต่ว่าเราถ้าเกิดเราไม่มีเวลาก็ไม่รดก็ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไร
ใช่
ถ้าอย่างไซส์แม่พันธุ์ตอนนี้ไม่ได้ขายเลยคือเก็บสะสมไว้หมดเลย
ใช่ค่ะไว้เป็นแม่พันธุ์ไว้เป็นแบบเก็บปักเอาไปเพาะอย่างเดียวเลยค่ะ
ล่าสุดผมเคยเห็นแม่ช่อโพสต์ว่าขายต้นนั้นได้1
จ้ะ
ล้านบาท
1 ล้านจ้ะ
จริงไหมฮะ
จริงค่ะ
จริง <laughs> เห็นแล้วอิจฉาจังเลย
<laughs>
โอ
ค้วามภาคภูมิใจ
ตอนนั้นเขาได้แชมป์ด้วย
ใช่ได้แชมป์มารางวัลที่หนึ่งแล้วก็ยอดเยี่ยมจากจังหวัดระยองค่ะ
โอ้เดี๋ยวขอรูปด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปลงให้เพื่อนๆดูนะครับความสวยงามของต้นนั้นแต่ตอนนี้ไม่ได้มีโอกาสได้เห็นแล้วเนาะ
ได้ได้ค่ะได้ ไม่ไม่มีโอกาสได้เห็นแล้ว
ไปอยู่กับเขาแล้ว <laughs> อ๋อไปดูอีกโซนหนึ่งดีกว่าโซนนี้ฮะ
ได้
นี่เรามาดูโซนนี้กันพี่อุ้ยพาเดินไป นี่ครับ โซนนี้จะเป็นโซนลูกไม้กระถาง
ใช่ค่ะ
6 นิ้ว
6 นิ้ว
โอ้
อันนี้จะติดสี อืม
นี่เดี๋ยวดูสิครับ โอ้โหครับ
จ้ะ
คือโซนนี้มีทั้งหมด4โต๊ะนะครับถ้าที่ผมเห็นด้วยสายตาผมนะ4โต๊ะซึ่งเป็นด่างแบบนี้ทั้งหมดเลย
แบบ ใช่
ก็เป็นแพทเทิร์นประมาณนี้นะครับ โอ
มีขาวมีด่างขาวด่างชมพูด่างเหลือง
้
รวมกัน
ผมต้องถ่ายอินเสิร์ตให้เพื่อนๆดูนะครับตรงนี้ โอ้ด่างเยอะมากเลยอ่ะ เดี๋ยวดูโอ้ละลานตาจริงๆฮะ นี่ตรงนี้ประมาณกี่พันต้นนะครับ
ตรงนี้ประมาณ2-3 ถึง 3,000นะคะ
3,000 ต้น
ใช่ค่ะ
โอ้ แต่ลูกค้าก็มาคัดไปบ้างแล้วแต่ก็ยังเก็บผมอันนี้คือตัวนี้คือยังไม่ได้เคยคัดนะครับ
แต่ก็ลูกค้าก็เลือกไปบ้างแล้วค่ะ
นี่ครับโอ้เต็มไปหมดเลย ตัวนี้ด่างเหลืองอย่างนี้ด่างเหลืองใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะ
โอ้ ดูอันนี้ด่างชมพู
อืมชมพูหวานแหวว
ให้
<chuckles>
เพื่อนๆแบบน้ำลายไหลกันไปเลยฮะเพื่อนๆที่สนใจโชคเข้าชั้นนั่นแหละครับนี่โอ้นี้ โหลูกไม้ส่วนนี้คือแบบเห็นแล้วประทับใจมากครับเพราะว่า ด่างสวยจริงๆเดี๋ยวเรามาดูหัวโต๊ะกันเมื่อกี้ผมแอบเห็นแวบๆนี่ โอ้โห สวยมากครับต้นนี้ นี่ก็สวย เอาง่ายเดี๋ยวดูผมถ่ายแถวนี้ดีกว่า ถ้าด่างสวยๆขนาดนี้ครับพี่ปกติ ขายไหมฮะ
ถ้าขายแต่ชุดเนี้ยไม่ค่อยได้ขายอะค่ะถ้าขายก็ประมาณอยู่ที่5,000ขึ้นไปอะค่ะ
5,000 ขึ้นนะไม่ใช่ 5,000 ต่ำลงมาไม่ใช่นะครับ
ใช่ จ้ะ
5,000 ขึ้นไปแต่ว่า
ค่ะ
มันคุ้มค่ากับการที่แบบคุณควักเงินจ่าย 5,000 นะครับดูเพราะว่า
ใช่
สวยมาก
กว่าจะได้มาขนาดนี้มันก็คือเม็ดหนึ่งอะฝักหนึ่งอะกว่าจะได้มาต้นหนึ่งมันก็ยากเหมือนกันค่ะ
อ๋อฝักหนึ่งเนี่ยมันประมาณกี่เม็ดอะครับพี่
ฝักหนึ่งมันคร่าวๆอะประมาณ500อะประมาณ
500 เม็ด
ใช่จะได้สักเนี้ยสัก2-3ต้นก็ดีใจแล้วค่ะ <chuckles>
อย่างเงี้ยได้กี่ฝัก <laughs> คือ 500นี่หนึ่งอะครับหนึ่งใน500พูดผิดโอ้
จ้ะ
โอ้ยโซนนี้แบบอลังการมากครับ อย่างนี้ก็มีไซส์โตขึ้นหน่อยก็มีนะครับ ตรงนี้ แต่นี้จะเป็นลูกพันธุ์หมดเลย เดี๋ยวขอตัดภาพไปดูโซนกระถางเล็กๆกันดีกว่า โอเคครับ เดี๋ยวลุยกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้พี่อุ้ยพามาที่โรงเรือนลูกพันธุ์นะครับ ทุกคน
ตอนนี้น้ำใส่ไปเยอะก็จะแหลมๆหน่อย
ขออนุญาตส่อง โห พี่อุ้ยเอาด้านนี้ก่อนดีกว่า
จ้ะใช่อันนี้ในกระบะค่ะ
นี่ครับโหเพาะอย่างนี้เลยเหรอครับพี่
ใช่ค่ะแต่อันเนี้ยคือเลือกชมพูออกไปเยอะแล้วอะค่ะมันก็จะเห็นเหลือแต่เขียวๆหน่อย
โอ้โหแต่พอเยอะมาก
จ้ะ
แต่ก็คือพยายามจะคัดเอาจิ้มที่มาที่เป็นสีชมพูออกไป
ที่ติดสีออกไปค่ะ
อ่าฮะ
อันนี้คือขัดออกไปแล้ว
โอ้เยอะมากครับทุกคน
เหลือแต่เขียว <chuckles>
โอ้ด้วยสายตาผมน่าจะ100 กว่านะครับกระบะ
แต่มันก็เปิดมาเรื่อยๆนะคะมันก็ยังเปิด
อ๋อคือสีเขียวเนี่ยอย่าเพิ่งทิ้ง
ใช่ค่ะต้องใช่
ให้เก็บไว้ก่อน โอ้
เนี่ยอย่างนี้
ไหนครับ โอ้กระบะนี้
อืม
อ๋อเขาก็จะมีสีชมพูเปิดมาครับอย่างใบนี้ครับเห็นไหมครับเนี่ยจะเปิดมาเนี่ย
ใช่ เมื่อเช้าแม่เขาก็มาดึงไปแล้วสีชมพู <chuckles> ใช่ค่ะ
เอาเหรอฮะ นี่ก็มีนี่เนี่ยอ๋อมันสนุกตรงนี้นี่เอง
ใช่
โอ้โหนี่นี่ครับเพื่อนที่สงสัยนะครับว่าวิธีการเพาะแบบไหนนะครับก็คือเอาอะไรครับ
บีบเม็ดใส่ไปเลยค่ะ
บีบเซตไปเลย
ใช่บีบเม็ดใส่ไปเลยแต่ไม่ต้องกบนะคะ
อ่าฮะคือวางไว้กับผิว
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นอะไรพี่ขุยมะพร้าวอย่างเดียวเหรอ
เป็นขุยมะพร้าวกับไอ้นั่นนะคะพรีเมียร์
อ
มอ๋สอะค่ะ
อพิษมอส
จ้ะ
อันนี้ก็ไม่ใช่ละมาดูด้านนี้นี่ครับ นี่ก็มีก็เป็นกระถางขนาด3 นิ้ว 3 นิ้วที่แยกไว้แล้ว
สามนิ้ว ใช่
อย่างนี้จำหน่ายไหมครับพี่อันนี้อาจจะแบบสีชมพูน้อยไปหน่อย
จำหน่ายค่ะตั้งแต่ ใช่ค่ะ
น้อยกว่า
จ้ะอันนี้ก็มีตั้งแต่200ขึ้นไปอะค่ะ
200ขึ้นไป
จ้ะ แล้วแต่สีถ้าสีออกเยอะก็ราคามันก็จะสูงหน่อย
ก็มาลองคัดดูฮะทุกคนเพราะว่าในนี้ก็เยอะค่อนข้างที่จะเยอะมากเหมือนกัน
คัดไปกันหมดเลย
<laughs> มาคัดทุกวันวันนี้ณตอนนี้ก็ยังมีคนมารออยู่นะฮะเดี๋ยวไปดูด้านนู้นครับ ที่เห็นโล่งๆนี่คือแบบว่ามันหมดไปแล้วอะครับทุกคน พี่อุ้ยนำด้านนี้เลยครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับ นี่ครับ โอ้อันนี้ก็มีเปิดสีชมพูแล้วนะครับ
ใช่ค่ะที่เขาแยกออกมาจากในกระบะ
เนี่ย โอ้เนี่ยครับเริ่มเปิดสีชมพูนะฮะนี่ก็มีโอ้สวย
อืม
โอ้ ก็คือแยกทุกวันนะฮะ
จะแยกทุกวัน
นี่ครับพอได้ไซส์ก็จะแยกออกมา เดี๋ยวอาจจะขอรบกวนพี่อุ้ยให้ความรู้กับการเพาะไซส์เนี้ยครับไซส์3 นิ้ว
จ้ะ
เดี๋ยวให้พี่อุ้ยทำให้ดูว่าทำยังไง
ได้ค่ะได้ค่ะไปทางนู้นเลยจ้ะ
โอเค ตอนนี้พี่อุ้ยมาถึงที่เพาะแล้วนะครับทุกคน
จ้ะ
เดี๋ยวเข้ามาดูกัน
เนี่ยที่เมื่อเช้าที่ไปคัดมาค่ะ
อันนี้ที่ไปคัดมา
จะเป็นสีชมพู
ครับ
อืม
นี่
อืม อืม
โอ้โหเดี๋ยวนะครับโอ้โหสวยจังเลยต้นนี้โอ้โหนี่ครับ
เนี่ยอย่างนี้
แล้วก็
แล้วก็อันนี้วัสดุปลูกก็มีหน้าเครื่องนะคะหน้าสาบหน้าเครื่องอะจ้ะ
วัสดุปลูกที่ใช้มีอะไรบ้างครับ สับหน้าโม่ ครับผม
แล้วก็มีเพอร์ไลท์
แล้วก็ เพอร์ไลท์ฮะ
จ้ะอันนั้นนะคะแต่ว่ากาบมะพร้าวเราก็แช่น้ำไว้หน่อยค่ะ
แช่น้ำ แช่น้ำไว้ประมาณกี่วันนะครับพี่
คืนหนึ่งก็ได้ค่ะ
คืนหนึ่งก็พอเนาะ
จ้ะ
แค่นี้เอง
ใช่
ขอ มันไวมากครับเดี๋ยวขอสัก 2-3 ต้นดีกว่า
ได้ค่ะ
นี่เพื่อนๆจะได้เห็นกัน
เราก็ใส่ดินไปก่อนนะคะนิดนึงเราก็ใส่ปุ๋ยลงไป
ใส่ไปเลย นะครับ ออสโมโคสโรยไปนะครับ
ใช่ค่ะกลบหน่อยหนึ่ง
อ่าฮะกบนิดนึง
แล้วก็เอาต้นลง
นะครับ
เร็วไปป่ะ อืมค่ะ
อ๋อ กดนิดหน่อย
กดนิดหน่อยไม่ต้องแรง
อ่าฮะไม่ต้องแรง
อืม
ขออีกต้นหนึ่งครับอีกรอบหนึ่ง โอ้โห
ใส่นี่นะคะแล้วก็ใส่
แต่ตอนมันจะ รู้สึกว่ามันตอนลุ้นนี่แหละฮะมันจะสนุกตรงนี้แหละ
ใช่ พอรากยาวก็ม้วนหน่อย
รากยาวก็ม้วนอ่าฮะครับ ไม่ต้องอบไม่ต้องอะไรใช่ไหมครับพี่
ไม่ต้องอบค่ะ
ก็เลี้ยงไว้ในสแลนเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
รดน้ำวันละ1 ครั้ง
ใช่ค่ะ
นี่
อืม เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนี่ครับทุกคน นี่ โอ้ เต็มเลยครับ เดี๋ยวพี่อุ้ยพาไปดูโซนนู้นที่พี่อุ้ยบอกว่ามีลูกค้าจองไว้5 ล้าน
ได้ค่ะ
มาฮะ
ได้
คือมันที่เนี่ยครับทุกคนมันจะ แยกเป็นโซนๆไว้ถ้าโซนไหนลูกค้าจองไว้แล้วก็จะแบบแยกไว้ให้ดูครับเดี๋ยวตรงนี้ก็คือด่างแล้วก็เก็บแบบ แม่เขาจะเก็บไว้เพื่อประกวดนะครับประมาณนี้นะครับที่สวนแม่ช่อ มาดูโต๊ะไหนเอ่ยนะครับมูลค่า5 ล้านบาทนะครับ
ตรงนี้
นี่ จำนวนทั้งหมดกี่ต้นนะครับพี่อุ้ย
50ต้นจ้ะ
50 ต้น
ใช่ค่ะ
ต้นละแสน
ใช่ <laughs>
เลี้ ยงไซส์เนี่ยกี่ปีนะพี่
ไซส์เนี้ยปีหนึ่งค่ะ
ปีหนึ่งโอ้โหเดี๋ยวเรามาดูกันทำไมคนที่ทำโชคเก้าชั้นทำไมเขาถึงแบบว่า อยากจะพัฒนากันขึ้นเรื่อยๆ แล้วทำไมถึง
ต้นนี้ก็มีแปลกเป็นลายหินอ่อนแล้วสีอมม่วง
น่าสนใจ โอ้ใช่ครับ สวยงามมากๆเลย5 ล้านครับทุกคน
เอกลักษณ์ของเขาแต่ละต้นมันจะไม่เหมือนกัน
เออจริงอะครับพี่
อย่างต้นนี้ก็สวย
โอ้ตัวนี้สวยเอาสวยจริง ก็ต้นละแสนมันก็ไม่ เนาะ 500เจอหนึ่งอะ
ใช่ ใช่ค่ะ
500เจอหนึ่งแล้วก็
อย่างชุดเนี้ย
เก็บไว้ตั้งกี่ถ้าเกิด50
แม่
ต้นพี่ก็ต้องเก็บไว้เยอะมาก <laughs> แล้วก็เพาะไปเยอะมากแต่ว่า
ใช่ค่ะ
มันก็คุ้มค่ากับการที่แบบได้ลุ้นว่า
ใช่คุ้มสนุก
ใช่เพราะว่าผมดูแล้วเนี่ยผมเห็นแล้วเกิดแรงบันดาลใจเลยฮะว่า หุยเนี่ยฮะ50 ต้น5 ล้าน แล้วตอนนี้ถ้าเกิดนี้สักเดือนนี้คงจะแบบต้องคิดแล้วยังอยากเสียดาย
ใช่ แล้วก็ยังไม่ตกลงด้วยไงเพราะว่าเราก็ไม่อยากปล่อยเหมือนกันเพราะไม้ชุดนี้ถ้าเกิดเราเอาไว้เป็นแม่พันธุ์เราก็ นะคะ <chuckles> อนาคตมันก็
<laughs> โห
น่าจะดีกว่าจะปล่อย5 ล้านไหม
เออ โหแต่ชุดนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับ
ชุดนี้ยังไม่มีเจ้าของค่ะคือถ่ายขึ้นมาจากที่เด็กนู้น
อ๋อก็ไล่เป็น step มา ก็เดี๋ยวขอเดินตรงกลางดีกว่าครับ โหแต่ว่าชุดนี้ก็ไม่ย่อยกับตรงนู้นเลยนะ
ไม่ย่อยอะค่ะ
คือเก็บไว้แล้วก็ มันเหมือนกับเงินออมอะครับทุกคน เก็บไว้สะสมไว้เป็นเงินออมให้ เนี่ยถ้าเกิดเราเก็บไว้สัก ร้อยต้นก็เป็นแม่พันธุ์ได้อีกแล้วก็แถมยังแบบ โอ้ ไม่พูดดีกว่า อ๋อตัวนี้สวย อันนี้ก็สวยดูเลยครับทุกคน
ดำชมพู
ใช่อ๋อดำชมพูครับ
ตัวนี้ก็สวย
คือไม้หัวโต๊ะจะแบบเป็นอะไรที่สวยครับ
ไม้หัวโตะที่สวย
<laughs> ผมติดใจอยู่ต้นหนึ่งต้นนั้นนะฮะนี่เดี๋ยวพาทุกคนมาดู ต้นนี้ครับนี่ครับต้นนี้ ที่เขาจองไว้เนี่ยครับ แต่มันเป็นดำชมพูเห็นนะฮะทุกคน สวยมากๆครับต้นนี้ ใช่แล้วดำแบบผิวเข้มมากดูจากเปรียบเทียบจากต้นอื่นครับทุกคน ดำสวยมาก ของ ที่สวนนะมีรางวัลการันตีด้วย
มีค่ะ
เป็นรางวัลอะไรบ้างนะครับ
มีรางวัลที่หนึ่งที่สุพรรณบุรีแล้วก็รางวัลหลายรางวัลค่ะ
เดี๋ยวไปถ่าย
ต้องไปชมใช่ค่ะ
ชมมีต้นที่ได้ติดรางวัลไหมครับหรือว่าใกล้เคียงที่เคยผ่านการประกวดมาแล้วครับมีไหมครับ
หมายถึงอะไรนะคะ
หมายถึงต้นที่ได้รางวัลมาแล้วอยู่ในโซนนี้ไหมฮะ
มีอยู่ค่ะแต่ว่าตอนเนี้ยมันมีต้นนี้ต้นหนึ่ง
อ๋อต้นนี้ มันเห็นโดดเด่นนะมันก็สวยนะฮะสวยมากๆเลย
ต้นนี้ได้ที่สองจากสวนสิริกิติ์มา
โอ้โห งานสวนสมเด็จนะครับ อันที่สอง โอ้โหแพทเทิร์นของลายครับแล้วก็ความสวย สวยมากครับต้นนี้ ไม่น่าแปลกใจว่าทำไมถึงมีรางวัลการันตีอ๋อนี่มีฝากกันด้วยเดี๋ยวใกล้เดี๋ยวได้ดูรอลุ้นลูกต้นนี้ครับ
ใช่ต่อลุ้นต้นนี้เพิ่งได้ชุดแรกเลยฝักชุดแรกของเขา
อืม
แล้วก็ต้นนี้คือ ได้ที่สามมาแต่สภาพมันไม่สวยแล้วตอนนี้
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวขอดูหน่อยนะครับ ตัวนี้ต้นนี้ได้ที่สามมา
ได้ที่สามงานสวนสิริกิติ์แล้วก็ได้ที่สองงานสิงห์บุรี
แต่ว่ารถไม้มันมีการเคลื่อนย้ายอาจมันจะโทรมใช่มันอาจจะโทรมนิดหน่อยแต่ว่าดู
ใช่เคลื่อนย้ายไปหลายที่ไงคะมันเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
pattern ของลายตัวนี้ครับนี่ครับ
แล้วก็
ดูของลายใบเก่า
ตัวนั้นได้ชมเชยมา
ตัวไหนครับ
ตัวเนี้ยค่ะ
ตัวนี้ ตัวนี้ผมก็เห็นโดดเด่นอยู่ แต่ว่ามีลูกค้าจองมาแล้วเพราะอยู่ในแถวนี้
แล้วก็รางวัลที่หนึ่งที่ นั่นน่ะยกยอดไปแล้ว
อืม
ที่สุพรรณบุรีอะจ้ะ
อืมก็หลายหลายรางวัลหลายรางวัล
ใช่ค่ะได้หลายรางวัลอยู่
จาก2 ปี
ได้มาหลายถ้วยมาก <chuckles>
ได้หลายถ้วยเลยนะแล้วก็ประสบความสำเร็จในการเพาะขยายพันธุ์แล้วก็ดูจากไม้นี่สวยงามมากๆเลยครับ
ใช่ จ้ะ
ก็ยังไงเดี๋ยวฝากเบอร์ติดต่อก่อนครับพี่อุ้ย
ได้ค่ะ098อะค่ะ 9246045ค่ะ
ครับผม โอเคติดอันนี้เป็นเบอร์พี่อุ้ยเลยใช่ไหมครับ
จ้ะ พี่อุ้ยก็ได้ค่ะแม่ช่อก็ได้จ้ะเบอร์เดียวกันจ้ะ
อ๋อ โอเคครับแต่ว่าเดี๋ยวถามก่อนเห็นโพสต์ประกาศว่าปิดสวนอยู่ช่วงนี้ไม้มันไม่โตไม่ทัน
ใช่ไม้โตไม่ทันหนึ่งแล้วก็จะปรับพื้นที่หนึ่งค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็เลยพอปิด
ขอเน้นเป็นเปลี่ยนเป็นติดต่อช่วงไหนได้ไหมฮะพี่ อีกสักเดือน2 เดือน
สักเดือนหนึ่งอะค่ะ
สักเดือนหนึ่งเพราะว่าเห็นมีวางโครงสร้างตรงนั้นนะครับกำลังจะทำ
คือจะเปลี่ยน
อ่า
ชวนชมเป็นโชคเก้าชั้นจะเอาชวนชมไปย้ายแล้วก็จะทำโรงเรือนตรงนี้
อ๋อ ขยาย อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วก็เอาแม่พันธุ์เข้า
อ่าฮะ
จ้ะ
เพื่อนๆจะได้มาถูกนะครับแล้วก็ตอนนี้ยังไม่พร้อมที่จะรับแขกเนาะ
จ้ะ
โอเคต้องบอกตรงนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวพอคลิปออกไปเนี่ย
ได้ค่ะแต่ว่า จ้ะ
เดี๋ยวงานเข้าเลย
<chuckles> ค่ะ
<laughs> โอเคครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับผม
โทรมาจองไว้ล่วงหน้าก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ครับผมขอบคุณมากครับ
จ้ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จบไปแล้วนะครับกับสวน โชคเก้าชั้นแม่ช่อลัดดาแห่งเมืองสุพรรณบุรีนะครับก็เป็นแบบมีความสวยงามมากๆเลยนะครับแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้ผมด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ถึง 20,000 ซับนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ